มีเงินนับเป็นน้อง มีทองนับเป็นพี่ บ่มีเงินก็บ่มีไผอยากรู้จัก บ่มีผลประโยชน์ก็บ่มีไผอยากคบหา ก็บ่แปลกเนาะจ้าที่หลายๆคนเลือกที่จะอยู่เงียบๆคนเดียวก็ญ้อนคำว่ามีเงินนับเป็นน้อง มีทองนับเป็นพี่นี่ล่ะจ้า คำนี้ก็ยังคงใช้ได้เสมอมานะคะ ทุกมื้อนี้ที่มักอยู่เงียบๆคนเดียวนี่ก็บ่แม่นหยังเด้ บ่มีเงินค่ะทุกคนค่ะ ย้านไทบ้านฮู้เนาะจ้า อยากอายเขานะคะ ก็เลยออกมาอยู่เงียบๆอยู่ท่งไฮ่ท่งนาแบบนี้จะดีกว่า เขาเว้าเรื่องเงินๆทองๆแล้วมันปวดหัวเนาะจ้า มา มื้อนี้สิพามาตัดกกกล้วยไปเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วค่ะ ก็คือเก่าจ้า มื้อนี้นะคะ ว่าจะเฮ็ดกับข้าวให้คุณตาคุณยายค่ะ ตัดต้นกล้วยไปแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าต้องเป็นแกงหยวกกล้วยแน่นอนนะคะ พอดีว่าซื้อไก่มาใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ ก็คิดเมนูบ่ออกดอกนะคะ ว่าจะเฮ็ดเมนูอิหยังค่ะ ก็เลยเลือกที่จะเฮ็ดแกงไก่ใส่หยวกกล้วยนะคะ เพราะว่าเมนูนี้เฮาก็บ่ค่อยได้เฮ็ดดู๋ปานใดค่ะ เอิ้นได้ว่าประมาณเดือนหนึ่งแกงเทื่อหนึ่งก็ว่าได้เลยล่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะทุกคน แดดส่องพอดีนะคะ งามๆค่ะ ปุ๋ยมักบรรยากาศแบบนี้นะคะ อยู่ท่งนานี่สำบายใจคัก ก่อนที่ปุ๋ยจะไปตัดต้นกล้วย ปุ๋ยก็ได้ค้างหม้อข้าวไว้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ กลับมานะคะ หม้อกำลังฮ้อนพอดีค่ะทุกคน ก็เลยเอาฝาหม้อปิดข้าวไว้แหน่จักหน่อยนะคะ ข้าวจั่งสิได้ขึ้นไวๆ คุณตาคุณยายกินเมนูแห้งๆมาหลายมื้อแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ปุ๋ยก็เลยว่าปุ๋ยจะเฮ็ดเป็นเมนูแกงๆน้ำๆแบบนี้แหละค่ะ พอได้ซดน้ำนำ ต้นกล้วยก็จะเลือกเอาต้นที่แบบว่ากำลังจะเป็นวัยรุ่นเนาะค่ะ กำลังสิใหญ่นะคะทุกคน เพราะว่าเฮาเฮ็ดแกงบ่หลายหรอกนะคะ พอแกงหลายยามใดค่ะ กินก็บ่เบิดจักเทื่อนะคะ เมนูแกงนี่เนาะค่ะ ต้องกินประมาณจักคาบหนึ่งสองคาบจั่งซี้นะค่ะ เบิดก็พอเลยนะคะ แกงหลายกว่าหั้นเนาะค่ะ มันเบื่อค่ะทุกคน เฮ็ดแล้วก็สิบ่มีคนกินจั่งซี้นะ ในระหว่างที่รอนึ่งข้าวสุกเนาะค่ะ ปุ๋ยก็จะเตรียมวัตถุดิบไว้เลยนะคะ ก็จะปอกเอาพวกใยกล้วยออกเนาะค่ะ หม่องใดที่มันแก่นะคะ ปุ๋ยก็จะดึงออกแบบนี้เลยค่ะ รอบที่แล้วที่ปุ๋ยแกงเนาะค่ะ ปุ๋ยลืมดึงใยกล้วยออกนะคะ ทุกคน เอาไปแกงแล้วว่าเกาะกันเป็นก้อนอยู่ค่ะ รอบนี้ปุ๋ยก็จะบ่ลืมเด้อค่ะทุกคน ปุ๋ยก็จะฝานหยวกกล้วยเนาะค่ะ แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้แบบนี้นะคะ หยวกกล้วยของเฮาจึงสิบ่แหลเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาตำพริกแกงนะคะ ก็จะใส่ตะไคร้ลงไปเนาะค่ะ ตำตะไคร้ให้แหลกๆซะก่อนนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ใส่พริกเนาะค่ะ ใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมก็ใส่จักสองกีบก็พอเนาะค่ะ พอดับกลิ่นคาวนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกใส่หัวหอมเนาะค่ะ หยิบเกลือใส่ลงไปนำแหน่จักหน้อยหนึ่งนะคะ มื้อนี้ว่าสิฟ้าวเฮ็ดกับข้าวให้มันแล้วแต่เว็นค่ะทุกคน เพราะว่าจะกลับเมือนอนบ้านนะคะ ช่วงนี้ปุ๋ยบ่ค่อยได้นอนนาปานใดจ้า ให้คุณตาคุณยายเพิ่นนอนนานะคะ ปุ๋ยก็จะเมือนอนบ้านค่ะ เพราะว่าถ้ามื้อใดนอนนาค่ะ ช่วงนั้นก็คือบ่ค่อยได้ตัดคลิป บ่ได้พากย์เสียง บ่ค่อยได้ลงคลิปเลยเนาะค่ะ งานบ่เดินนะคะ ปุ๋ยก็เลยเลือกที่จะกลับไปนอนบ้านเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านก็มีไวไฟนะคะ เวลาโหลดคลิปลงก็ใช้เวลาแป๊บเดียวจั่งซี้เนาะค่ะ ช่วงนี้ปุ๋ยก็จะทยอยลงคลิปที่ปุ๋ยถ่ายไว้ให้มันเบิดซะก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจั่งสิลงคลิปเถียงนาน้อยเด้อค่ะ เถียงนาน้อยบ่ทันได้เฮ็ดอีกอยู่นะคะ หลายๆ คนเนาะค่ะ มักเบิ่งคลิปที่ปุ๋ยเฮ็ดเถียงนาน้อยมากกว่าคลิปเฮ็ดกับข้าวแบบนี้ซะอีก ปุ๋ยก็จะพยายามถ่ายคลิปในชีวิตประจำวันของปุ๋ยลงนำเนาะค่ะ สอดแทรกลงไปนำนะคะ เป็นการนำเสนอการใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัด อยู่ในชนบทเนาะค่ะ หลายๆ คนก็อยากกลับบ้านมาใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ถึงเวลาเนาะค่ะ เฮ็ดงานเก็บเงินให้ได้หลายๆ ซะก่อนเด้อจ้า จั่งกลับมาอยู่บ้านเฮา เพราะว่าเงินเนาะจ้า มีความจำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันมากๆ เลยนะคะ บ่ว่าสิไปอยู่ไสก็ซ่างค่ะ จั่งใดก็ต้องใช้เงินแน่นอน ถ้าบ่มีเงินเนาะค่ะ ก็อยู่ยากคือกันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนาะจ้า ผู้ใดที่บ่ทันได้มีการวางแผนดีๆ นะคะ ปุ๋ยแนะนำว่าอย่าฟ้าวออกจากงานเลยค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเฮาจะออกมาอยู่บ้านค่ะ เฮาก็จะอยู่ได้แค่ช่วงหนึ่งแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวจะต้องกลับไปใหม่แท้ค่ะ มันจะกลายเป็นว่าเฮาต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่แบบซ้ำๆ จั่งซี้นะคะทุกคน มันจะบ่ได้ไปไสมาไสจักเทื่อนะคะ วางแผนชีวิตดีๆ ค่ะ แกงไก่ของปุ๋ยก็เฮ็ดง่ายๆ คือเก่านั่นล่ะค่ะ เอาพริกแกงลงไปคั่วให้หอมๆ ซะก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนาะค่ะ ก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาแดกนะคะ ก็ใส่หยวกกล้วยลงไปแบบนี้เลยเนาะค่ะ ส่วนมากแล้วนะคะ อย่างที่ปุ๋ยเคยได้บอกไปนะคะ ว่าปุ๋ยจะบ่ค่อยได้อธิบายถึงการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำปานใดนะคะ เพราะว่า FC ของปุ๋ยส่วนใหญ่แล้วเนาะค่ะ เฮ็ดกับข้าวเก่งกันทั้งนั้นเลย แต่ว่าปุ๋ยเองนี่ล่ะค่ะ ที่ยังต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอีกหลายอย่างนะคะ กับข้าวก็มาหัดเฮ็ดเอาตอนที่ลาออกจากงานแล้วมาอยู่บ้านนี่ล่ะค่ะ แต่ก่อนเนาะค่ะ เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นนะคะ ถามคุณยายเบิดคุอย่างค่ะ ว่าใส่อิหยังแหน่นะคะ คือคนที่บ่เคยเฮ็ดก็จะบ่ฮู้เลยอีหลีนะคะ ว่าต้องใส่นั่นใส่นี่เนาะค่ะ ต้องบอกตรงๆ เลยนะคะ ว่าทอดไข่บ่ไหม้นี่ก็ถือว่าเก่งมากๆ แล้วค่ะ แกงไก่ใส่หยวกกล้วยของเฮาค่ะทุกคน ถ่านเบิดพอดีนะคะ ก็เลยได้จูฟืนใส่เอาค่ะ บ่ทันได้ไปเอากระสอบถ่านอยู่เนาะค่ะ กระสอบถ่านก็จะอยู่เถียงคุณตานะคะทุกคน ก็เลยแบบว่าเอาฟืนจูเอาซะก่อนค่ะ ให้มันสุกไวๆ นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ผักอีตู่ลงไปเนาะค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วนะคะ แกงหยวกกล้วยของเฮาก็จั่งสิได้หอมๆ เนาะค่ะ ใส่เครื่องปรุงครบเสร็จแล้วเนาะค่ะ ก็จะชิมรสชาติเบิ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยก็พามาเฮ็ดกับข้าวแลงแค่นี้เด้อค่ะ เดี๋ยวปุ๋ยจะขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำนะคะ สวัสดีค่ะ